ครับมาพูดคุยกันต่อนะครับ หมดไปแล้วสองตัวก็คือ N นะฮะช่วยในเรื่องของใบ P นะฮะก็ช่วยในเรื่องของดอกและผลนะฮะ
ครับ
ตัวสุดท้ายนะฮะที่เป็นธาตุอาหารหลักของพืชนะฮะและมีความจำเป็นอย่างมากนะครับก็คือตัว K ตัวโพแทสเซียมนั่นเองนะครับนะฮะพูดถึงเรื่องโพแทสเซียมนะครับนะฮะผลิตจากอะไรครับคุณนาย
ครับ ครับ
เรียกว่าปุ๋ยหวานกันแล้วกัน
ตัวนี้ ปุ๋ยหวานนะครับ
อืม
ครับปุ๋ยหวาน
ครับ
พวกนี้จะมาจากเยอรมัน นะครับ ส่วนใหญ่จะมาจากเยอรมันแล้วก็
อ๋อ
เขาขุดลงไปใต้ดิน
ครับ
เชื่อไหมครับว่าประเทศเยอรมันเนี่ย หลายๆบริษัทไม่รู้นะ
ครับ
มีเมืองใต้ดิน
อืม
มีเมืองใต้ดินเป็นร้อยๆกิโลนะครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นแบบ เป็นเป็นเป็นคล้ายๆบ่อทรายบ้านเรา
อ่าฮะฮะ
ไม่ใช่นะ
ครับอันนี้เขาขุดลงไป
เป็น ขุดลงไปแล้วก็รถเข้าไปวิ่งข้างในใต้ดินได้
ครับ
แล้วมีซุปเปอร์มาร์เก็ต นะครับมีเซเว่น
อืมครับ
อืม
ครับ
นะครับ ที่เยอรมันนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ วันหลังว่างๆนะ เราจะพาไปที่เยอรมัน
ครับ ครับ
ไปดูที่ว่าเป็นยังไง เมืองใต้ดินเป็นยังไง
เมืองใต้ดินที่เขาขุดตัวนี้เหรอครับหรือไงครับ
ครับขุดโพแทสเซียมมา
ขุดโพแทสเซียม
ขึ้นมาเลย
อืม
จากในดินนะครับที่มันสะสมสะสมสะสมกันเป็นล้านๆปีเนี่ยนะ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
อยู่ในเยอรมัน
ครับ
แล้วก็ยังผมคิดว่ายังมีอีกหลายประเทศที่เทคโนโลยีมันยังไปไม่ถึง
ครับ
ครับ
ขุดเท่าไหร่ก็ไม่หมด
อ่าฮะ
เยอะแยะไปหมด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ขุดมาเป็นตัว K
ครับ
คือที่บ้านเราก็เรียกว่าศูนย์ศูนย์หกสิบ
อ๋อ
อืม ตัวหลัง
อ๋อครับ
แล้วก็มีอะไรนะ เป็นทั้งผง มีทั้งเม็ด ทั้งผงสารพัดเลย
ครับ ครับ
ครับผมอ๋อ
ก็ ก็แล้ว แล้วแต่คือ คือบางคนอาจจะได้ยินคำว่าเหมืองโพแทส
เหมืองโพแทสนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือเหมือง
เอ๊ะที่ที่แถวบ้านเราก็มีหรือเปล่า
ใช่ใช่แถวบ้านเราทางทางทางเหนือทางอีสานนี่ก็มีแต่ว่า
ที่อุดรที่อะไรที่มีปัญหากัน ครับ ยังไม่ได้ทำ
ก็ใช่ครับคืออาจจะเป็นหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อม
อืม ครับครับ
อันที่สองคือปริมาณใต้ดินมันอาจจะไม่เพียงพอในแง่ของการทำธุรกิจ
อืม
อันที่สามคือนำเข้ามาเนี่ยถูกกว่า
ถูกกว่าอ๋อครับ
ใช่ ถ้าถูกกว่าพี่น้องเกษตรกรก็จะ
ได้เปรียบกว่านะฮะได้ต้นทุนที่ถูกลงว่างั้นเถอะนะครับครับ
ก็จะได้เปรียบ นะฮะ ใช่ครับ
ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ปุ๋ยเคมีก็ไม่ต้องใช้เยอะ
ครับ
ครับ
ใช้พอดิบพอดี
ฮะ
ใช้เยอะก็เหมือนคนอ้วนกินอาหารไปเยอะมันก็จะอ้วน ไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ ครับ
ทีนี้เขาต้องจริงๆแล้วพ่อแม่น้องเกษตรกรต้องเอาดินไปวิเคราะห์ก่อนก่อนไหม
อ่า
ที่คุยกันอยู่ตลอดเวลาในในทุกวันนี้
ก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่าตัว
นะครับ
เค ดีมีเยอะไหมที่บ้านเรา
อืม
ปรากฏว่าที่อีสาน
ครับ
อีสานเนี่ยในนาข้าวในเขตนาข้าวมีเยอะ
อืม
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยข้าวก็ปลูกกันไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็นำตัว เค ที่อยู่บนผิวดินเนี่ยมาใช้ใช้เกือบหมดแล้วล่ะครับ
อ่าฮะฮะ อืม
เราก็ต้องเติมเข้าไป
เรามีความจำเป็นต้องเติม
ครับ ครับ
เพราะว่าจะเป็นเป็นตัวเร่งลูก
นะครับ
ให้
ครับ
อ่าฮะ
ลูกขยายลูกให้ใหญ่
ถ้านาข้าวก็เร่งเร่งรวง
ใช่ใช่
เร่งรวงเร่งลูก
เร่งน้ำนมอะไรต่างๆนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ครับ
ใช่
ครับ
อ๋อ
ทำให้ผลผลิตดีคุณภาพดี จริงๆปุ๋ยโพแทสเซียมหรือตัว เค เนี่ยนะฮะ
ครับ
ตัวเนี้ยมันมีอยู่ในดินอย่างที่คุณแดงว่าเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ว่าปุ๋ย เค เนี่ยจะคล้ายๆกับตัวโพแทสเซียม คือโพแทสเซียมเนี่ยถูกดินตรึง
เป็นไงครับ ครับ
แต่ปุ๋ยตัว เอ่อ ตัวฟอสฟอรัสเนี่ยถูกดินตรึงแต่ตัวโพแทสเซียมเนี่ยเคลื่อนย้ายยาก
ฟอสฟอสฟอรัส ครับผม มันหนักว่างั้นเถอะหรือไงครับ
มันมันจะต้องมีตัวช่วย
อ๋อเหรอฮะ
เหมือนกับเราจะขนหินเนี่ยเราก็ต้องเอารถบรรทุกมาขน นะก็คือตัวช่วยเหมือนกันมันจะแตกต่างจากตัวฟอสฟอรัส
อ๋อ ครับ ครับครับ
ตัวฟอสฟอรัสโดนตรึงไว้แต่ตัวโพแทสเซียมเคลื่อนย้ายยากเหมือนกับคนตัวใหญ่เคลื่อนโอ้
อ่าดูตึงไว้ครับ อ่าฮะ
ไปไม่ไหว
ครับครับ
ขนหินก็ไม่ไหวต้องเอารถไป
อืมฮึ
ก็ต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยของเขาเนี่ยมันก็จะมีการผสมตัวธาตุอาหารรองบางตัวลงไปแล้วไว้ไว้คุยกันในโอกาสหน้า
อ๋อ
อืม
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะช่วยให้โพแทสเซียมเนี่ย
มันเคลื่อนย้ายได้
เคลื่อนย้ายเข้าไปในต้นพืชได้นะครับทีนี้ย้อนกลับมาที่สายปิ๊งตัวสายปิ๊งเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ธรรมชาติ
อ๋อ ครับ
ซึ่งก็มีก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่จะไปทำให้ตัวโพแทสเซียมเนี่ยเคลื่อนย้ายเข้าไปในพืชได้
ครับ คือ ตัวใส่ปิ๊งมันจะไปย่อยโพแทสเซียมให้เล็กลง
ใช่ครับ
ให้เล็กลงจนเอ่อเอ่อรากพืชสามารถที่จะดูดได้
ครับ
ดูดกินได้เคลื่อนย้ายได้เคลื่อนย้ายไปตามท่อน้ำท่อหาอะไรต่างๆเหล่านี้ได้
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็เหมือนกับไปเปลี่ยนรูปเหมือนกันทีนี้ตัวโพแทสเซียมในในตลาดเองเนี่ยมันมีอยู่หลายรูปโพแทสเซียมไนเตรตโพแทสเซียมคลอเรตโพแทสเซียมคลอไรด์
อ๋อ ครับ ครับ อ่าฮะใช่ใช่ ครับ
มันก็มีอยู่หลายรูปเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกด้วยเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
บางตัวอย่างโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยก็ไปเป็นระเบิดได้
เอ่อ
มีเอาไปทำเป็นลำไยนอกฤดู
อ่าสารเร่งดอกลำไยว่างั้นเถอะนะครับครับ
อ่าสารเร่งดอกลำไยแต่เก็บไม่ดีโดนน้ำโดนความร้อน
ครับ
กลายเป็นระเบิดเลย เพราะนั้นก็ต้องเลือกใช้
อ๋อที่ระเบิดกันเนี่ยนะ
อืม
ใช่ครับ
อ๋อครับ
พืชต้องการโพแทสเซียมไนเตรตเป็นหลัก
โพแทสเซียมไนเตรต
กับกับโพแทสเซียมซัลเฟตแล้วก็แล้ว
เอาเอาอย่างนี้เรา
อ่า
แต่พืช
ครับ
ไอ้ให้อาจารย์ป๋องอย่างนี้
ครับ
โพแทสเซียมคลอเรตนะฮะ
ครับ
คนทางที่เขาปลูกลำไยเขาเรียกว่าสารลาด
อืมถูก
อ่า
สารลาดอันเนี้ย
ต้องครับ
คือ เอาไปจุดไฟมันก็ไม่ระเบิดหรอก
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าไปถูกน้ำยิ่งไม่ระเบิดใหญ่เลย
ครับ
แล้วฮะอ่าฮะ
แต่ว่าถ้ามีเชื้อปะทุระเบิดมันก็จะระเบิด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างปลอดภัยเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราไปผสมกับกำมะถันอะไรต่างๆมันเกิดเป็นระเบิดได้
ใช่
นะครับอันนี้
อ๋อถ้ามันอยู่เดียวๆมันไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
อ๋อครับ
ถ้าไปกองกับตัวยูเรีย อันนี้ก็จะมีปัญหา
อ่า อืม
โอ้โหมันก็เป็นระเบิดไนโตรเจนดีๆนี่เองนะใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนที่ระเบิดใหญ่
เอ่อ ใช่ก็จะมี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 เคสบางเคสอยู่ที่จันทบุรีก็จะเจอลักษณะนี้ก็
ๆอ๋อครับครับ
ก็มีปัญหาคือระเบิดเลยอะพูดง่ายๆ
ครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นการการการใช้การเก็บก็ต้องก็ต้องรักษาให้ดีๆ
อ๋อ
ทีนี้ตัวโพแทสเซียมเนี่ยจำเป็นมากสำหรับพืชอีกตัวหนึ่งเขาเขาถึงเรียกว่าธาตุอาหารหลัก
อ่าฮะ ครับ
เพราะถ้าขาดไปแล้วเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของน้ำหนัก
เป็นไงครับ
ในเรื่องของรสชาติ
น้ำหนักผลผลิต
หายไป
รสชาติของผลผลิต
ใช่ครับคุณภาพหาย
อ๋
นะ
อ
ปุ๋ยหวานปุ๋ยหวาน
อ่าเขาถึงเรียกว่าปุ๋ยหวาน
อืมครับ ครับครับ
นะครับบางพืชต้องการเยอะอย่างในในตัวผลปาล์มเนี่ยต้องการต้องการโพแทสเซียมเยอะ
ครับ
ก็จะเติมโพแทสเซียมต่างหากลงไป
ครับ
อย่างที่คุณแดงบอกว่า ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ก็คือคือเป็นตัวโพแทสเซียมตัวเดียวเลย
อืม ครับครับ
ซึ่งผลปาล์มเนี่ยต้องการตัวนี้เยอะเพื่อไปพัฒนาลูกไปพัฒนาน้ำหนัก
อืม ครับ
นะครับก็ก็จำเป็น
ทุเรียนก็ต้องการเพราะเขาต้องการความหวาน
ใช่ครับ
อืมฮึ
นะครับแล้วก็แตงโมต้องการเหมือนกันเพราะต้องการสี
ครับ
อ๋อ
ครับ
ให้มันแดง แล้วก็ให้มันหวาน
อ๋อ ครับ
แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ
เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเช่นของเรา เอ็ม ทู
อืม
ไปส่งเสริมทำให้โพแทสเซียมเนี่ยทำงานอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ครับ
อืมฮึ
แล้วก็ทำให้เนื้อของแตงโมดีแดง
ใช่
ครับ
หวานร่วมใช้ร่วมกัน
อืม ครับ
ตัวเอ็ม ทู เนี่ยนะฮะ
เอ็ม ทู เรานี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็ตัว
ครับครับ
ชัวร์ๆมันก็จะขยายลูกขยายช่วยกัน
ครับ
สองสามตัวเนี่ยให้ช่วยกัน
ครับ
ครับก็เหมือนเป็นเหมือนกับตัวนำพาโพแทสเซียมเข้าไปอย่างที่ผมบอกว่าโพแทสเซียมเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนย้าย
อืม ครับ
หรือเคลื่อนย้ายยากมาก
ครับ
ก็จะใช้ เอ็ม ทู หรือชัวร์ๆเข้าไปเพื่อช่วยตัวโพแทสเซียมให้มันเคลื่อนย้ายเข้าไป
อือฮึ ครับผม
นะครับให้ได้ผลผลิตมากที่สุด
ครับ ครับอ๋อนี่นี่อันนี้ก็
ครับ
ต้องเข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้
ใช่ครับ
มองเห็นภาพกันชัดเจนนะเพราะฉะนั้นตัวใส่ปิ๊งนี่ขาดไม่ได้เลยนะ
ครับ จริงๆครับ
ถ้าอย่างนี้นะครับนะฮะ
ที่เราเล่ามาเนี่ยเป็นเกษตรภาคพื้นฐานนะ
ครับ
ครับ
เจาะลึกไม่ต้องเจาะเอาขนาดนี้ถือว่าเจาะแล้วเกษตรกร
ครับ
อ๋อ
นำไปใช้ได้เลย
ครับ
ครับครับ
นะครับคุยคุยเฟื่องเรื่องเกษตรของเราเนี่ยมันสนุกอย่างนี้
ครับ
อืม
สนุกจริงๆแล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆในการปฏิบัติจริง
ครับ
นะครับ
นี่พูดถึงเรื่องของโพแทสเซียมคลอเรตกันนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ค้างกันไว้สงสัยสงสัย
สงสัยครับ
นะฮะว่าโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยโอเคว่าเอ่อเรารู้อยู่แล้วครับว่าเอ่อเวลาเราใส่ลงไปเป็นสารเร่งดอกลำไยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
นะฮะ ทีนี้ไอไอไอตัวไอตัวคลอเรตที่มันที่ธาตุเอ่อที่ลำไยดึงไปเนี่ยไปไปเร่งดอกเนี่ยทีนี้ไอไอตัวโพแทสเซียมเนี่ยมัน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 ยังตกค้างอยู่หรือเปล่าหรือยังไงครับ
มันมันมันเป็นรูปหนึ่งแล้ว
เป็นรูปหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
เป็นเป็นรูปหนึ่งแล้วอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีโพแทสเซียมคลอเรตโพแทสเซียมคลอไรด์โพแทสเซียมซัลเฟต
อ่าฮะ ครับ อืม
ก็เป็นรูปเป็นรูปหนึ่งเลยเหมือนกับข้าวกับข้าวเอ่อ ชามหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็คือดึงก็ดึงไปใช้หมดเลยจะไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าดึงโพแทสเซียมเหลือโพแทสเซียมเหลือคลอเรตไม่ใช่เป็นรูปหมดเลย
อ๋อก็ก็ไปกินใช้หมดเลย ก็ ครับ ก็เท่ากับว่าเออเขาก็เออไปเร่งลูกเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับครับ
ถ้างั้นถ้าเท่ากับว่าใส่โพแทสเซียมคลอเรตลงไปเนี่ยมันเหมือนว่าได้ดอกด้วยเร่งลูกออกลูกต่างๆด้วยอ๋อ
ครับครับเป็นเร่งเป็นเร่งไปเป็นสารเร่ง
แต่ใช้ไปก็ตกค้างนะครับ
ครับ
ครับ
อืมตกค้างใช่ไหมครับ
มัน มีวิธีแก้มีวิธีแก้ทุกอย่าง
ครับครับ
มีวิธีผูกเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้
ครับ
ครับ
ทีนี้บางคนเนี่ยเกษตรกรบางคนบางราย
ครับ
ไม่เข้าใจเห็นว่าดีก็ใช้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ครับ
พอใช้ไปเรื่อยเกิดการตกค้าง
อืม
นะครับเกิดการตกค้าง
อ่าฮะฮะพวกพวกโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยนะครับตกค้างในดิน
ตกค้างอ่าตกค้างในดินในในต้นก็ตกค้าง
ครับ ครับผม
ในรากก็ตกค้างเหมือนกัน
ครับ
อ๋อครับครับ
นะครับพวกนี้ก็ถ้าเป็นลักษณะว่าถ้าเป็นดอกก็จะเป็นดอกหิน
อืม
ครับ
พอเป็นดอกหินเนี่ยดอกฉีดเป็นดอกขนาดนี้ลำไย
มันชอบมันไม่ยาวว่างั้นเถอะ
มันไม่ยาว
อ่าฮะฮะ
ลำไยสวยๆต้องช่อยาวๆ
อ่าใช่ใช่ครับ
ก้านใหญ่ๆแล้วนำอาหารจากก้านไปเลี้ยงลูกได้เต็มที่
อ่าฮะ ครับ
ทีนี้มันไม่ยาว
ครับ
อืมมันอันอันงันงันอยู่งั้น
ก็ ก็ใช้แม็กวันเรานี่แหละครับ
อ
อืม
แม็กวันตัวเปิดตาดอกของเราไปแก้
ืม อ๋อครับ
นะครับอันนี้เกษตรกรท่านใดมีปัญหาเรื่องลำไยนะครับที่ว่าดอกไม่ยาว ดอกไม่ยาวเขาทำอย่างไร
อืมฮึ
ดอกไม่ยาวเนี่ยเราก็จะมียาแก้ก็คือตัวจิบเบอริน
อืม
อืมครับ
ช่อไม่ยาว
ครับ
ฝักไม่ยาวก็ใช้จิบเบอรินทีนี้ในลำไยเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผล
ครับ
ใช้จิบเบอรินอัตราเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล
ครับ
นอกจากตัวแม็กวัน
ครับ
อืมตัวแม็กวันนะฮะ
ของ ของแม็กซาโก้เราเนี่ยฮะใช้ไม่ต้องเยอะแล้วครับใช้สักร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ ครับ
นิดเดียว
ครับ
นะครับขวดหนึ่งก็ตั้งพันซีซี
พันซีซี
ครับ
ใช้ได้ตั้งหลายถังสองร้อย
อ่าฮะ
ใช้ได้เยอะมาก
ลิตรนะ
ใช่ครับนะฮะ
ครับผม
ครับ
ก็
อันนี้นี่คือเป็นเป็นการเป็นการแก้ใน
เล่า
ใช่ครับ
เรื่องของของดอกอันดอกอะไรต่างๆนะครับนะทีนี้ไอไอไอโพแทสเซียมนะฮะไอตัวที่ไป
ครับครับ
ทำให้ผลมันมีคุณภาพเนี่ยนะครับนะฮะมันมันมันตกค้างไหมถามจริงเวลาคนไปกินแล้วมันจะปลอดภัยไหม
คือเวลาเวลาธาตุอาหารทั้งหลายเนี่ยโดนโดนพืชดูดเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นเหมือนตัวช่วยแล้ว
อืม อ
นะฮะเหมือืนเป็นเหมือนเครื่องปรุงอาหาร
มครับ ครับครับ
ครับมันจะไม่ได้อยู่ว่ารสชาติหวานนี่คือโพแทสเซียมกินโพแทสเซียมนะไม่ใช่คือมันเปลี่ยนรูปไปแล้วเป็นน้ำตาลแล้ว
อ่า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 ฮะ อ๋อครับครับ
ครับมันไม่ใช่ว่าเรากินธาตุอาหาร
อ่ะมันเปลี่ยน
ขอ
เข้าไป
มันเปลี่ยนรูปไปแล้วนะครับ
ขอพูด ง่ายๆอย่างนี้ครับอาจารย์
ครับ
ครับ
ป๋องกับคุณยักษ์นะครับก็คือ ไม่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมพูดง่ายว่า เอ็น พี เค นะครับ
ครับครับ
ครับ
เราใส่ลงไปในดินพืชนำไปใช้
ครับ
ส่งออกไประดับต่างประเทศระดับสากล
อืม
ครับ
ไม่เคยมีประเทศไหนติติงว่าเรามีปุ๋ย
ตกค้างนะฮะ
ตกค้างในผลไม้
อ
ครับ
หรือ
ืม
พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เรารับประทาน
ครับ
นะครับเพราะเขาถูกเปลี่ยนรูปไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อืม
เปลี่ยนรูปไปเป็นอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะมีสารพิษตกค้าง
อ่ะ
ใช่
ครับอ่ะ
แต่ว่า เขาจะทำให้โครงสร้างของดินมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ครับ
บ้าง
ครับ
เราก็มีทางที่จะแก้ไขได้
ครับ
อืม
นะฮะ
นะครับไม่ใช่แก้ไขไม่ได้
นะฮะอันนี้ก็เข้าใจตรงกันนะเพราะว่ามีหลายๆกระแสบอกว่าโอ้เกษตรกรใส่ปุ๋ยเยอะเกษตรกรเป็นจำเลยของสังคมอีกแล้วใส่ปุ๋ยเยอะปุ๋ยกินเข้าไปแล้วปุ๋ยมันตกค้างเนี่ยไม่มีการตกค้างนะครับ
ครับ
เราสามารถเรา
นะฮะมันเปลี่ยนรูปไปหมด
ใช่ครับ
นะฮะ
เราสามารถให้คำตอบโดยทางวิทยาศาสตร์ได้
ครับ
ไม่ใช่จินตนาการแล้วให้คำตอบจินตนาการว่ามีพิษแล้วก็ไปออกข่าว
ใช่ครับ
เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมด
นะฮะ
ครับครับ
คือ
เกษตรกรก็
คือฆ่ากันเอง
เป็นจำเลยของสังคมไปแล้ว
อืม ใช่ครับใช่ครับ
นะครับนะฮะ
วันนี้ก็สนุกสนานมา
ครับผมนะฮะ
เต็มที่
ครับ
ยังมีอีกหลายอย่างนะครับนะธาตุอาหารของพืชไม่ใช่มีแค่ เอ็น พี เค นะครับคุณแดงนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีก
คุณยักษ์นะครับนะฮะ ครับผมนะฮะ
ครับ
นะครับ
วันนี้ก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนะฮะคุยเฟื่องเรื่องเกษตรพบกันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกษตรก้าวไกล ไปกับแม็กซาโก เกษตรก้าวไกล ไปกับแม็กซาโก